ร่วมสนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Click ไปเที่ยวไปนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจมากมาย ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะไปต่างประเทศกันด้วยนะจ๊ะเช่นเคยครับ ผมไม่ได้เดินทางคนเดียวนะครับ วันนี้มีทีซี่ลิงครับ สาวสวยของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีโหไม่เจอกันนานเลยจำได้เคยมารับเชิญเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ครั้งที่เราไปเขาดินกัน
ไปเขาดิน
วันนี้เรามา
วันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ใกล้ๆแล้วกันเอางี้ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างจ๊ะ
ค่ะ ช่วงนี้อะคะก็เป็นอาจารย์เหมือนเดิม แล้วก็เรียนปริญญาเอกอยู่เหมือนเดิม ก็ยังไม่จบสักที
ยังไม่จบเหรอ
ปริญญาเอกเมืองไทยใช้เวลาประมาณหกปีค่ะพี่น็อตค่ะจริง
จริงเหรอ ยังเอกด้านภาษาอยู่เหมือนเดิม
ใช่เกี่ยวกับการสื่อสารนั่นนี่ไป แล้วก็วันนี้ดีใจมากๆเลยได้มาเที่ยวแบบปลดปล่อยรีแลกซ์
หลังจากเครียดกับการทำงานแล้วก็เครียดกับการเรียนนะครับวันนี้พี่จะพาน้องหลิงมาเที่ยวแบบใกล้ๆแล้วกันนะเอาแบบมาใกล้ๆมาพัทยา
ค่ะ โอเค
มาพัทยาบ่อยไหม
ไม่ค่อยเลยอะ
ไม่ค่อยบ่อยใช่ไหมเหมือนกันเลยแต่คราวนี้จะบอกว่าพัทยาในวันนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นใหม่ๆมากมายเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะเริ่มที่แรกกันก่อนจะเปิดตัวแบบอลังการเลย
คือ
นี่ถ้าอยากรู้ตามที่ไปตรงนี้ไปจ้า
โอเคค่ะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับกลางท้องฟ้าพัทยาใต้อย่างนี้นะครับกับคุณสมพรนะครับรองประธานลิบลี่พัทยาสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรใหม่บ้างนี่เปิดมานานแล้วเปิดมากี่ปีแล้ว
เราเปิดมาในประเทศไทยทั้งหมด สิบแปด ปีด้วยกันแล้วนะครับ
สิบแปดปีแล้วครับผม
จนถึงปัจจุบันนี้เรามี สอง พิพิธภัณฑ์กับ หก เครื่องเล่นด้วยกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับสองพิพิธภัณฑ์ก็จะมี Ripley Believe It or Not
ค่ะ
ครับ
ที่รวบรวมของแปลกนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งหลุยส์ทุสโซ
อ่า
นะครับส่วนเครื่องเล่นน้องใหม่ล่าสุดเลยก็คือฮีเลียมบอลลูน
อ่า
ตามที่เรายืนกันอยู่วันนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นบอลลูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกเหรอ
ครับ มีเส้นรอบวงถึง เจ็ดสิบสอง เมตรด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะหลิงอยากจะรบกวนถามนิดนึงอยากรู้ว่าบอลลูนจริงๆเนี่ยมีกี่ประเภทคะหรือว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนกันเลยหรือเปล่า
บอลลูนจะมีสองประเภทนะครับ
ค่ะ
อันหนึ่งที่หนึ่งก็คือ Hot Air Balloon
ค่ะ
ที่เราเคยเห็น Hot Air Balloon นี่จะต้องจุดไฟนะครับจุดไฟฟู่
พูด
แล้วก็ลอยจากที่หนึ่งขึ้นแล้วก็ไปลงอีกที่หนึ่ง
อ๋อค่ะ
อ่าฮะ
นะครับ แต่ประเภทที่สองคือ ฮีเลียมบอลลูนอย่างที่เรายืนอยู่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ก๊าซฮีเลียมในการบรรจุแล้วก็เป็นแรงดึงบอลลูนให้ลอยขึ้น โดยมีสายเคเบิลดึงไว้
โอ้ ครับ
การขึ้นลงก็จะเป็นแนวดิ่งเท่านั้นครับ
ค่ะ
เออแล้วอย่างฮีเลียมบอลลูนอย่างนี้มีเยอะไหมครับในโลกใบนี้
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าสิบ ลูกทั่วโลกนะครับ ที่ขึ้นลงกันทุกวันอยู่นะครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ก็เป็นหนึ่งในห้าสิบ
หนึ่งในห้าสิบที่ประเทศไทยก็มีที่นี้ที่เดียวเท่านั้นครับ
ว้า ตัวลิฟต์นี่เองก็นอกจากจะมีบอลลูนเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามามากกว่านี้ไหมครับ
เราก็มี Scream in the Dark นะครับซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่ฝึกทักษะความชำนาญในการใช้ปืนเลเซอร์ยิงเป้าทำ
คืออะไรอ่ะ อ่า
ค่ะ
คะแนนนะครับนั่งรถเข้าไปแล้วก็จะพาเข้าไปผจญภัยนะครับ
ครับผม อ
อ๋อื
แล้วก็ยังมี
ม
Laser Maze นะครับซึ่งเป็นการฝึกความยืดหยุ่นของร่างกาย
ค่ะ
ครับ
เหมือนกับในหนังภาพยนตร์เรื่อง The Impossible นะครับ
ฮะ
ก็คือเราต้องมีเส้นเลเซอร์เหมือน
เป็นยังไงเอ่ย ค่ะ
ครับ
กับเราเข้าไปจารกรรมในตู้เซฟนะครับ
อ่
โอ
เราก็ต้องหลบ้เส้นเลเซอร์เนี่ยนะครับ
า
โอ้
เข้าไปครับ
นี่น่าสนุกน่าสนุกน่าสนุก
แล้วถ้าโดนเส้นเลเซอร์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่าเหมือนในหนังหรือเปล่า
ครับ ก็คือว่าการเข้า เข้าไปออกมาเนี่ยต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด
อ๋อ
นะครับถ้า
อ๋อ
ค่ะ
เกิดว่าเราตัดเส้นเลเซอร์คะแนนเวลาจะบวกขึ้นสามสิบวินาที
ค่ะ อ๋
อ๋อนึก
นะครับ
อ
ว่าพอโดนเส้นเลเซอร์ปุ๊บหน้าก็จะใสปิ๊งเลย
ครับ
คนละเลเซอร์
เรื่อง ไอ พี แอลไม่ใช่
แล้วอย่างค่าบริการขึ้นบอลลูนเงี้ยคิดยังไงครับ
ค่ะ
ตอนบอลลูนตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าทุ่ม
ครับ
นะครับถ้ามาหกโมงเช้าเนี่ยแค่สองร้อยบาทเท่านั้น
ค่ะ
โอ้ถูก
นะครับแล้วก็ขึ้นหนึ่งร้อยบาททุกชั่วโมงนะครับเจ็ดโมงเช้าก็จะเป็นสามร้อย แปดโมงก็เป็นสี่ร้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะเหตุผลที่เราเช้าถูกเพราะว่าเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่บอลลูนสามารถทำการบินได้เพราะว่าการบินจะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับแรงลมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าแรงลมมากการบินก็ต้องหยุดลงแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่ก็จะมีความพิเศษนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะเราต้องการให้มาดื่มด่ำบรรยากาศพร้อมกับเครื่องดื่มเราจะมีเสิร์ฟเครื่องดื่มไวน์
ค่ะ
เฮ้ย
อ่า
หรือว่าแชมเปญหรือว่าจะเป็นค็อกเทลสามารถเลือกได้ขึ้นมาดื่มวันนี้เลย
บนบอลลูนนี่เลยเหรอครับ
ครับผม
แล้วด้วยราคาสองร้อยบาทป่ะคะได้ไหม
ไม่ได้อะไรเล
ตอนเย็นจะ
<laughs> ไม่ได้
ย
เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ
โอเ
ตอน
อ๋อ
ค
เย็นก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนถึงห้าทุ่ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ก็
อืม
สำหรับ
คุ้มเนอะอยู่นานแค่ไหนครับอยู่ข้างบน
หนึ่งไฟเราขึ้นและลงเนี่ยนะครับจะใช้เวลาสิบนาทีครับ
สิบนาที
ค่ะ
ครับผม
ความสูงที่ขึ้นมานี่สูงเท่าไหร่ครับ
เราได้รับอนุญาตจากกรมการบินพลเรือนให้บินได้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากภาคพื้นดินนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าจากแพลตฟอร์มที่เราขึ้นมาก็หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
อ
อ๋
นะครับ
ื
อ
แต่ว่าจริงๆบอลลูนประเภทนี้สามารถขึ้นได้สูงถึงสามร้อยเมตรนะครับ
ม
ค่ะ
อืมแค่ร้อยห้าสิบเมตรนี่ก็เสียวแล้วครับ
ใช่ก็รู้สึกว่าสูงมาก
ก็โอเคแล้วฮะ
ก็ชมวิวได้สวยงามรอบตัวแล้วนะฮะเห็น
แล้ว
ครับผม
เห็นชายหาด
อืม
ความจุความจุของจำนวนคนที่ขึ้นมาได้นี่กี่คนครับ
รอบหมด ในหนึ่งไฟล์นะครับสามารถขึ้นได้สูงสุดสามสิบคนนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรงลมถ้าแรงลมมากจำนวนผู้โดยสารก็จะต้องลดลงนะครับเพราะว่าจะทำให้
ค่ะ
อืม
เกิดแรงเหวี่ยงนะครับ
ครับ อ่ะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเราใช้เวลาสิบนาทีให้มีคุณค่าดีกว่านะครับเดินชมรอบๆบรรยากาศของพัทยากันดีกว่านะฮะ
ได้ค่ะ
อ่า
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน